สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ Ford Ranger นะครับ ปี 2019 คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge นะครับ OBD กับร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เลือกเป็นรุ่น LUFI XF นะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นเกจรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งใน Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น LUFI XF นะครับ ตัวนี้นะครับพอร์ต OBD ของ Ford นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เหนือแป้นคันเร่งนะครับ ขึ้นมาจะสังเกตอยู่ด้านบนด้านในนี้นะครับ ด้านในนี้ ด้านในนี้เลยตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า OBD อยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถอ่านค่าของรถได้เลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ เกจ LUFI XF นะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับที่จะดูค่าต่างๆของรถนะครับ Ford Ranger นะครับ ได้นะครับนี่นะครับ ก็ดูค่าได้เลยนะครับ ก็จะมีค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นนะครับ ค่าความร้อนหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ค่าโวลต์แบตเตอรี่ speed ความเร็ววัดรอบวัด boost ดูได้หมดเลยนะครับ เกจ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ สังเกตนะครับ เหยียบขึ้นตามรอบของรถเลยนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้หลายหน้านะครับ โดยการกดปุ่มด้านหลัง อันนี้หน้าที่2นะครับ ก็จะบอกค่าของวัดรอบ ความเร็ว หม้อน้ำ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ boost นะครับเนี่ยครับ จะทำงานนะครับว่า boost กี่ปอนด์นะครับ มีแบตเตอรี่ความเร็วขึ้นตรงนี้นะครับ ก็มีค่ารวมให้ทั้งหมด 9 ค่าแบบนี้นะครับ ก็จะบอกในเรื่องของความเร็ว วัดรอบนะครับ boost นะครับ หม้อน้ำ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิ intake air temp นะครับ อุณหภูมิ ID แล้วก็เวลาที่ขับรถอะไรประมาณนี้ สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ เกจ smooth ไม่ delay นะครับ ดูวัดรอบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับใน Ford Ranger นะครับ นี่ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เกจ smooth นะครับตัวรุ่นนี้ขายดีมากนะครับ เป็นชื่อเกจรุ่นว่า LUFI XF นะครับ สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ในรถ Ford Ranger ได้นะครับ ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะครับ อันนี้ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ กราฟิกสวยๆนะครับนี่นะครับ และนี่นะครับ หน้าสุดท้ายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่านค่าได้ครบนะครับ เมนูต่างๆ เข้าแก้ไขค่าได้หมด ปรับสงปรับสีได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนสงเปลี่ยนสีเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีตัวเลขให้ดูนะครับ เราก็เข้ามาที่ Item Color ตัวนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสีตัวเลขนะครับ ก็อยากได้เป็นสีอะไรก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับชมพูนะครับ น้ำเงินนะครับ ฟ้าม่วงอะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนได้หมดเลยแบบนี้นะครับลองออกดูนะครับนี่จะเป็นสีฟ้านะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ตัวเลขเปลี่ยนได้หมดนะครับ ทุกจุดนะครับคุณลูกค้าจะกลับเป็นสีขาวแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับแล้วก็เลื่อนให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเกจตั้งค่าง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งใน Ford Ranger นะครับ ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้นะครับ เกจ smooth ไม่ delay นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ LUFI XF เนี่ยขายดีมากในร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อเกจ LUFI XF นะครับตัวนี้เพื่อไปดูค่าต่างๆของรถ รวมถึงดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ วัด boost เทอร์โบ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดต่อท่อลมนะครับ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ บริการติดตั้งเราติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ และขอบคุณคุณลูกค้าที่ขับรถ Ford Ranger ดีเซลคันนี้นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งเกจ LUFI XF ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ คันนี้ใน Ford Ranger แบบนี้เลยนะครับ smooth นะครับ เกจ smooth นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ